คุณเก๋ใช้เวลาพักฟื้นนานไหม
สอง อาทิตย์ก็ไปรำได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
สองอาทิตย์ก็คือเริ่มงานได้แล้วเบา
ใช่ ใช่ค่ะ แต่เบา ๆ จะ จะบอกทีมงานว่า ขอ เบา ๆ หน่อย <chuckles> ขออนุญาตค่ะ
ๆอื ม
เพื่อนก็จะบอกว่าทรงเราสวย
อื
ใช่
มคือส่วนใหญ่จะบอกว่าทรงสวย
ทรงสวย ตอนแรกไม่ ไม่ ไม่ได้อยากบอกว่าจะต้องมาที่นี่เท่านั้น คือกลัวว่าแบบเขาแบบ อืม ทำไมเชียร์จัง แต่เราอะอยาก
เป็นหน้าม้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ๆ เราก็บอกให้ อะ ลองเข้าไปดูก่อน ให้ตัดสิน แล้วก็ให้ไปเดินดูที่อื่น แล้วจะรู้เลยว่าที่นี่ดีกว่า ดูแลดีกว่าค่ะ
อืม อื
เพราะว่าอย่างตัวเราคือเข้ามาที่นี่ที่แรก
ม
แล้วพอไปที่อื่นคือตัดทิ้งเลย เพราะว่ามัน มันไม่เหมือน ไม่ ไม่มีที่ไหนดีกว่าที่นี่ค่ะ
ทั้ง Mentor หรือ Motiva เนี่ย
อ๋อ
ก็แต่ละอันก็มีข้อข้อดีและข้อข้อเสียนะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่า Motiva หรือ Mentor ไม่มีข้อเสียเลย Motiva รุ่นใหม่ดีที่สุด
เออ
Mentor รุ่นใหม่ดีที่สุดคือสรุปง่ายเกินไปอันนั้นคือขายของ <chuckles> แต่จริงๆคือเรื่องจริงคือทุกซิลิโคนมีข้อเสียหมอผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละถึงจะรู้ว่าร่างกายของคุณน่ะมันจะรับมันได้หรือเปล่านะครับ
อ๋อ
คือทำออกมาแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ใหญ่
ก็ดูที่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ก็พอดีตัว
อืม
คุ้มมาก ตัดสินใจไม่ผิดที่ทำค่ะ
อืม
แบบรู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
อืม
<chuckles>
เราอยู่กันที่ Life Dreamclinicth กันอีกแล้วนะคะวันนี้อยู่เดียรีวิวกับคุณหมอทรงยศแล้วก็คุณเก๋เนาะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ จบจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ จริง ๆ แล้วจบสายครูค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นครู เรามาเดินสายทางด้าน Freelance ด้านการแสดงค่ะ
คุณเก๋เป็นเคสเสริมหน้าอกใช่ไหมคะกับคุณหมอทรงยศเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้กี่เดือนละคะ
อือฮึ
อันนี้ หนึ่ง ปีค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงเราถึงตัดสินใจที่จะทำหน้าอก
ตอนแรกคือหน้าอกเล็กมาก เวลาเราแต่งชุดอะไรก็จะไม่มีเนินเหมือนคนอื่นเขา
อื
แล้วคือเพื่อน
ม
ๆ เราไปทำมาแล้วดูสวยค่ะ คืออะ เวลาแต่งตัวอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าพอแบบหันข้างมันก็จะมีเนิน
อืม
ทำให้สรีระดีขึ้น แล้วเวลาเราออกท่วงท่าการแสดงค่ะ มันก็จะดูสวยมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือรูปหลังจากทำแล้วคือคุณเก๋ก็ทำงานแบบเหมือนถ่ายแบบทำพวกถ่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็แสดงด้วยเนาะอ่าถ้าได้ดูจากผลงานอันนี้ก็คือเป็นงานที่ทำมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
การแสดงก็ต้องใช้ความมั่นใจใช้อะไรในการแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจที่ทำหน้าอก
ใช่
แล้วพอที่เราทำเนี่ยเรามีการเปรียบเทียบดูกับเพื่อนๆไหมแสดงว่าคนในวงการนี้ก็ต้องทำกันเยอะถูกไหมคะ
ทำค่ะ มีบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ ก็เปรียบเทียบว่าแบบของใครนิ่ง ใครสวยกว่ากัน
อื
ก็เพื่อน
ม
ๆ ก็จะแบบเอาเราเป็นเคสที่แบบเขาก็จะได้รู้เลือกตัดสินใจอะค่ะ
อืม
ใช่ เราก็แนะนำทุกคนว่าให้มาที่นี่
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แต่ว่าก่อนที่เราจะทำล่ะเราคุยหรือเราดูหรือเรา ศึกษายังไง
ดูศึกษาเยอะมากค่ะ อินเทอร์เน็ต ด้วย แล้วก็เดิน
อ่าฮะ
walk in เข้าไปตามคลินิกด้วยค่ะ
อื
ใช่
ม ค่ะแล้วทำไมถึงมาจบที่ Dream ล่ะคะอันนี้
คือเชื่อใจคุณหมอ อันนี้ อันนี้ ข้อแรกเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอเป็นคนละเอียดค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีเคสหลุด
อื
ใช่ค่ะ เราเรากลัวมากเลยว่าทำแล้วต้องแก้อะค่ะ
ม
ไม่อยากเจ็บหลายรอบ
ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ คือตอนแรกคุณหมอให้ไซซ์มาเท่านี้ เราก็กลัวจะใหญ่เหมือนเพื่อน เพราะเพื่อนมันแบบใหญ่มาก ใช่
อืม
แต่ว่าพอทำแล้วเราชอบพอดีตัวเลย
อ่า
อา
ใช่
งั้นไอความพอดีตัวและความที่วัดออกมาแล้วสวยเป็น mentor อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเป็นคนเลือกให้หรือยังไงอะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือต้องดูว่าซิลิโคนอันไหนมันเหมาะกับเราอะครับ
อืม ค่ะ
อา ก็จะ Mentor Motiva Silimed แต่ละคนก็มันจะมีบางสรีระที่แต่ละซิลิโคนน่ะมันไม่เหมาะอะครับ
อื
คือทุกซิลิโคนเนี่ย
ม
อืม
มันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับบางตัวก็จะใส่ใหญ่ไม่ได้
ค่ะ
บางตัวก็ถ้าหน้าอกผิดปกติก็จะใช้ไม่ได้นะครับไม่ว่าจะทั้ง
อืม
Mentor หรือ Motiva เนี่ย
อ๋อ
ก็แต่ละอันก็มีข้อ
อืม
ข้อดีและก็ข้อเสียนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า Motiva หรือ Mentor ไม่มีข้อเสียเลย ดีที่สุด
เออ
Motiva รุ่นใหม่ดีที่สุด Mentor รุ่นใหม่ดีที่สุด คือสรุปง่ายเกินไปอันนั้นคือตรรกะผิดน่ะ ก็คือขาย
อ่า
อืม
ของ <chuckles> แต่จริงๆคือเรื่องจริงคือทุกซิลิโคนมีข้อเสีย
อ๋อ
หมอผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละถึงจะรู้ว่าร่างกายของคุณน่ะมันจะรับมันได้หรือเปล่านะครับ
อืม
ถ้าทำออกมาแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ใหญ่
ก็ดูที่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็
อืม
ก็พอดีตัว คือจริงๆคุณเก๋ก็มีเนื้ออยู่ แต่ก็ไม่เยอะเนาะ หมอ หมอวัดได้ข้างขวา เก้าสิบ ซีซี ข้างซ้ายอ่ะหนึ่งร้อย
อืม
ซีซี
อืม
คือไม่ได้ต่างกันเยอะ
อืม
แต่ทำไมเราถึงใช้ซิลิโคนต่างกันถึง ยี่สิบห้า ซีซี สามเจ็ดห้า สามห้าศูนย์ เนี่ย เราไม่ได้วัดแค่ ซีซี ของเนื้อนมเดิมที่มี
อื
แต่เราต้องวัดถึงกระดูกซี่โครงของเราอะที่มันนูนและต่ำเนี่ยไม่เท่า
ม อืม
อ๋อ
กันนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย ถ้าหมอที่แบบไม่ได้เชี่ยวชาญ แล้วก็ไม่ได้วัดกะกะ แล้วก็บอกว่าเออ
ใช่
เอาเลย สามสองห้า
ใช่
เคย เคยไปอย่างนี้
อืม
คุณคุณเก๋บอกว่าเคยไป
ใช่ค่ะ
ไปปรึกษาหลายที่แหละ หมอมีเวลาน้อยอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าปรึกษาฟรีนี่
ใช่
หมอก็ไม่มีเวลามานั่งวัดให้ ที่เนี่ยหมอตั้งใจวัด ฉะนั้นหนึ่งคนเนี่ยหมอให้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้
อืม
อืมถ้ามีคำถามเตรียมอะไรมาก็ถามคุณหมอได้
มันก็เลยต้องใช้เวลา ใช่
ใช่
หมดเลยเนาะ
ครับคือว่าเราวัดให้ละเอียดไปเลยอะ
ใช่ค่ะ
มันจะได้ตัดสินใจได้เลย
ใช่ค่ะมันมีผลต่อการตัดสินใจมาก
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลอง ทั้งวัดทั้งลองนี่คือสำคัญ
ลอง
เราต้องลองได้เห็นด้วยตาตัวเองเนาะ ต้องมี
อืม
ใช่
ตัวรอง ต้องมีบราลอง ต้องมีซิลิโคนสำหรับรองใส่เข้าไป
ลอง
อืม
แล้วลองให้เห็นหน้ากระจกด้วยตัวของเราเอง
แล้วเราก็ลองกับเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้
ใช่อันนี้
อ่
ใช่
สำคัญเนาะ
า
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเสื้อผ้าสไตล์ไม่เหมือน
ๆ ใช่
ใช
กัน
่
เออ เอาเสื้อผ้าที่เราอยากจะใส่แล้วดูดี อันนั้นน่ะมาเองเลยจะยิ่งดี แต่ของหมอก็จะมีให้เนาะ มีทั้ง
ค่ะ
อืม
บราแล้วก็เสื้อยืดที่มันรัดรูปเนี่ยก็
เป็นเสื้อรัดรูป
ใช่
จะช่วยนะครับที่จะบอกให้เราได้ว่าเราแต่งตัวแล้วมันจะเป็นยังไงจริงๆคนที่
อืม
ส่วนสูงน้ำหนักเท่ากัน แม้ว่าจะมีเนื้อนมเดิมเท่ากัน
อืม
มันก็ยังใส่ไซส์ ไซส์ซิลิโคนได้ไม่เท่ากัน
ใช่
เพราะกระดูกเรานูนต่ำไม่เท่ากัน
ไม่มีใครเหมือนกัน
ใช่
และอีกอันหนึ่งก็คือไลฟ์สไตล์คนน่ะไม่เหมือนกัน
อืม
คำว่าพอดีตัวของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เคยเท่ากันเลย
ไม่เหมือนกัน <chuckles>
บางคนพอดีตัวของเขาอาจจะหมายถึง สามเจ็ดห้า อย่างเงี้ยแต่บางคนเขาบอกเขาแค่
อืม
สามร้อย ซีซี ก็พอดีตัวแล้ว
อืม
เออ บางคนบอกว่า สองร้อยห้าสิบ ของหนูก็พอดีตัวแล้วล่ะค่ะ แต่บางคนไม่ใช่
อืม
บางคนบอกว่า สี่ร้อยห้าสิบ พอดีเขา หมอบางคนเขาก็จะบอกว่าเขาแบบขั้นเทพแล้ว ดูด้วยตาเขาก็รู้แล้วว่าของคุณพอดีตัวคืออะไรเนี่ย
ใช่
ไม่มีทางครับ เพราะว่าหมอวัดเป็นครึ่งชั่วโมง
อืม
หมอยังไม่สามารถบอกเลยว่าพอดีตัวได้
มันตรงโจทย์ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ
คือคนไข้เองก็ไม่สามารถ
ได้เลือกอะ
ใช่ค่ะ
บอกได้หรอกว่ายังไงจะพอดีตัว
อืม
ต้องเห็นด้วยตาด้วยตัวเอง ต้อง
ใช่
อืม
ดูหน้ากระจก ต้องลองกับเสื้อที่เราใส่จริงๆ
ค่ะหนึ่ง ปีที่ผ่านมานี่เพื่อนถามอะไรเราบ้าง เราถือว่าเป็นกูรู อะไรอย่างงี้เลยไหม?
กูรูค่ะ <chuckles> เพื่อนถาม
<chuckles>
ถามหมด ถาม "เป็นยังไง วางยาสลบเจ็บไหม พักฟื้นยังไง คือถ้าทำต้องมีใครคอยดูแล
อืม
ทานอะไรได้บ้าง" อะไรเงี้ย
อื มแล้วคุณเกดแชร์ยังไงกับเขาไปบ้าง
ตอนแรกไม่ ไม่ ไม่ได้อยากบอกว่าจะต้องมาที่นี่เท่านั้น คือกลัวว่าแบบเขาแบบ อืม ทำไมเชียร์จัง แต่เราอะอยาก
เป็นหน้าม้าหรือเปล่า อะไรอย่างงี้เหรอ?
ใช่ๆ เราก็บอกให้ อะ ลองเข้าไปดูก่อนให้ตัดสิน แล้วก็ให้ไปเดินดูที่อื่น แล้วจะรู้เลยว่าที่นี่ดีกว่า ดูแลดีกว่าค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าอย่างตัวเรา คือเข้ามาที่นี่ที่แรก แล้วพอไปที่อื่นคือตัดทิ้งเลย เพราะว่ามัน มันไม่เหมือน ไม่ ไม่มีที่ไหนดีกว่าที่นี่ค่ะ
แล้วการติดตามล่ะคะ เราได้เข้ามาเจอคุณหมอยังไงบ้าง?
หลังทำ ที่นี่คือเช็กละเอียดมาก สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน คือ
อืม
ตาม ตามมาดูผลตลอดว่าเราอาการเป็นไง
อือฮึ
ทรงเป็นไง คุณหมอใส่ใจค่ะ
อืม คุณเกดใช้เวลาพักฟื้นนานไหม?
สอง อาทิตย์ก็ไปรำได้แล้วค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
สอง อาทิตย์ ก็คือเริ่มงานได้แล้วเบา
ใช่ ใช่ค่ะ แต่เบา ๆ จะจะบอก
อืม
ทีมงานว่า ขอ เบา ๆ หน่อย <chuckles> ขออนุญาตค่ะ
ๆ อื ม
เพื่อนก็จะบอกว่าทรงเราสวย
อื
ใช่
ม คือส่วนใหญ่จะบอกว่าทรงสวย
ทรงสวย สวยเป็นธรรมชาติ
เราบอกว่าใหญ่กับคนที่ทำแบบ อ่า อันนี้ถามเลย insight นิดหนึ่งแบบ แล้วคนที่แบบทำไซซ์เท่าเราล่ะ เขาแบบมีการแบบมานั่งแบบ เฮ้ย ทำไมของเธอเท่าฉันแล้วไม่ได้ดูแบบล้นเลย อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็มาถามนะคะ แต่เขาก็จะบอกว่าตัวเขาเป็นคนนมสูง เขาก็เลยบอกว่าเขาอะเนินสูง แต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณหมอของเขาเป็นยังไง
อืม อ
ได้วัดอย่างดีหรือเปล่า
ืม
อาเนินสูงมันบางครั้งเหมือนการวัด
อืม
การวัดซิลิโคนน่ะ
อาจจะไม่อืม
อาจจะ ลอยไปหน่อยอะ เออวัด วัด
อืม
อ๋อ
วัดไม่พอดีมันก็เลยวางสูง
ค่ะ
ใช่ค่ะบางคน
อืม
อืม
ทำมาแบบแรก ๆ แบบเหมือนเนินอยู่ตรงไหปลาร้า
ไหปลาร้า
คือ
เรา
อืม
อันนั้นก็อาจจะบวมด้วยอืม
ตกใจมาก อ๋อ
อื
มันก็มีหลาย มันก็ถ้าคน
แต่พอเขายุบแล้วก็ไม่ได้ต่ำกว่าเท่าไร <chuckles>
มันไม่ ไม่ได้ต่ำ ก็แปลว่าวางตำแหน่งผิดวางตำแหน่ง
อืม
อ๋อ
อืม
สูง
ค่ะ
มัน ถ้าเนินสูงในช่วงแรกเจอได้ สอง แบบ ก็คือวางตำแหน่งผิดกับมันบวมเยอะจริงๆ
อืม
อืม
เช่น บวมเยอะ ๆ จริง ๆ ก็อย่างเช่นว่า แบบไม่ใส่สายระบายเลือด ไม่ได้ส่องกล้อง ไม่ได้แบบทำ ทำให้มันดี ไม่หยุดเลือดดี ๆ มันก็บวมเยอะ แต่บางคนก็คือหมอไม่ได้วัดดี ก็จับใส่ไปมันก็นูนขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็นูนแล้วนูนเลย
อา
ก็อยู่ข้างบนก็มี
อืม
มีเยอะเนาะว่า หลาย ๆ คนก็ไม่ได้ใช้เทคนิคแบบการยืดเนื้อให้ดี
ค่ะ
Dual Plane น่ะครับ เพราะอย่างคุณเก๋ทำเป็น
อืม
Dual Plane เนาะ ใต้กล้ามเนื้อ
อืม
อืม
มันก็ต้องตัดกล้ามเนื้อให้ดี แล้วบางคน
อา
Dual Plane แบบไม่จริงอะ ทำไปแล้วแบบเขาไม่ตัดกล้ามเนื้อปรากฏกล้ามเนื้อมันเกร็งปุ๊บ
ค่ะ
มันก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ลอยค้างอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
อ๋อ
เจอหลายคนเนาะที่ทำใต้กล้ามเนื้อนะครับ
อืม
ทั้ง
อ๋อ
ค่ะ
ทางรักแร้ ทั้งทางแผลข้างล่างเนี่ย เนินสูงก็เจอเยอะครับ
อื
อืม เพราะฉะนั้นก็เลือกหมอ
ม
เลือกเทคนิคของหมออะครับสำคัญ
ใช่
ใช่
เลยอะครับ
เลือกเทคนิคแล้วก็เราการปรึกษาเนี่ย อันเนี้ยทั้งหมดวันนี้ที่ได้มาก็คือตรงโจทย์ตรงประเด็นเลยนะว่าเสริมหน้าอกนางรำหรือเสริมหน้าอกให้ออกมาสวยอะต้องเป็นยังไงคือว่าเน้นไลฟ์สไตล์เป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ
เราคุยกันเราแจ้งในสิ่งที่เราต้องการได้กับคุณหมอว่าเราอยากได้แบบไหนไลฟ์สไตล์การทำงานเราเป็นแบบไหนคือทุกคนอาจจะไม่ได้ต้องการหน้าอกที่เหมือนกัน
ค่ะ
ใหญ่เล็กแค่ไหน อืมบอกได้เนาะเพราะว่าจริง
อืม มาคุยกัน
ๆ มี มีหลายรุ่นเพราะหมอไม่ได้จำกัดว่าจำเป็นต้องใช้แต่
อืม
Mentor
อืม
หรือจำเป็นต้องใช้แต่ Motiva เนาะ เพราะว่ามีหมอหลายคลินิกหลายคนเนี่ย
ค่ะ
เขาขายอยู่ยี่ห้อเดียวเพราะเขาเหมือนว่าเขาโกยมาซื้อ
อืมใช่
แล้วเขาก็จะหั่นราคาให้มันถูก
ใช่ อ๋อ
แล้วเขาก็แบบสต็อกอยู่แค่นั้น
อืม
แต่
อืม
อ๋อ
หมอคิดว่าแต่ละยี่ห้อมันมีข้อดีอยู่ครับมันไซซ์มันไม่เท่ากันหรอก
อืม
มันอยู่ มันจะเหลื่อม
อืม
ๆ กันนิดหนึ่งอะครับ
ค่ะ
บางอันมันก็มีข้อเสีย Motiva ก็มีข้อเสีย Mentor เองก็มีข้อเสียครับ
อืม
ถ้าหมอวัดแล้วมันไม่ได้จริง ๆ หมอก็บอกคุณเก๋ว่า
ใช
หมอหมอไม่ให้ใช้หรอก
่
คือไม่ใช่บอกว่าที่ดรีมเป็น
อืม
Motiva Partner แล้วเราต้องใช้แต่ Motiva นะ ก็ไม่ใช่
อืม
เพราะจริง ๆ อะเราก็ใช้ครึ่ง ๆ เลย
อื
Motiva Mentor รุ่นเก่ารุ่นใหม่
ม ใช
รุ่นพุ่งห่รือรุ่นแบนก็มีใช้หมด ทรงกลม ทรงหยดน้ำ ใช้หมดเลยนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็เนาะให้คนไข้ลองเข้ามาปรึกษาเองอย่าง
อืม
ค่ะ
ที่คุณเก๋เป็นคนบอกเนาะว่าถ้าใครสนใจก็เข้ามานัดเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็จะได้ไซส์ที่มันตรงโจทย์ตรงสรีระกับเราจริงๆนะคะคุณเก๋อยากฝากช่องทางการติดต่อติดตามงานคุณเก๋ทางไหนไหม
ใช่ ก็เฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ ชื่อเก๋
อืม
สาลินีเลย
อืมก็เข้าไปตามได้ไปดูเนาะรีวิวเนี่ยภาพสวยงามมากเลยนี่ก็
ค่ะ ใช่ <chuckles>
เพราะว่าทำมาแล้วก็เหมือนแต่งตัวได้แบบ
ถือว่าเป็น
อืมดีขึ้นมั่นใจ
ได้ค่ะ ใช่
อืม
ขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำงานแล้วก็ดูมั่นใจขึ้นอะครับ
ใช่และที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วย
ใช่ไปเที่ยวไปอะไร ใช่
ขอสุดท้ายเลยให้คุณเก๋ฝากแล้วกัน
คุ้มมาก ตัดสินใจไม่ผิดที่ทำค่ะ
อืม
แบบรู้งี้ทำตั้งนานแล้ว
อืม อืมโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณหมอทรงยศแล้วก็คุณเก๋มากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์เนาะใครที่อยากมีหน้าอกสวยเหมือนคุณเก๋แบบปลอดภัยแล้วก็ใส่พอดีตัวก็ติดต่อที่
<chuckles> ค่ะ
Dreamclinicth ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อา ขอบคุณครับ